ดีจ้า มาเบิ่งงัวกินหญ้าจ้าพี่น้องมื้อนี้ พามาชมบรรยากาศ การเลี้ยงงัวเนาะจ้า อากาศสะลึมสะลือจ้าพี่น้อง อากาศสะลึมสะลือ คือฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกจ้า มีแดดก็บ่มีแดด จักเป็นจั่งใด พามาเบิ่งงัวกินหญ้าจ้า พอได้ผ่อนคลายเนาะจ้า วันหยุด สิตอกหลักติเธอ นี่ได้เดือนหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่ เดือนหนึ่งกับอีกจักมื้อ เดือนหนึ่งกับบ่ถึงอาทิตย์ดอกจ้า เพิ่นอยากหยอกคนตั่วจ้าพี่น้อง อ่าแหน่ แหน่ บ่ได้เอากล้วยมาให้เนาะ จ้า ตัวนี้ว่าสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เดะจ้านี่ สิได้บ่บุ ตู้ นี่แม่เพิ่นจ้าพี่น้อง งัวตัวนี้เอามาใหม่ใหม่นี่ เพิ่นอยากแคะจักหน่อยเดะจ้า แต่ว่าตอนนี้บ่แคะแล้ว ตอนนี้ลึงคนแล้วเนาะจ้า ลึงคนแล้ว อยู่นำเพิ่นทุกมื้อเล่นนำเพิ่นทุกมื้อพี่น้อง บายหัวบายหาง บางทีถ้างัวแคระมันก็ขึ้นอยู่กับการสนเคราเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแม่นี่ เล็มหญ้าดีบ่ มันเล็มหญ้าดีบ่เทียน นั่นลึงแล้วเห็นบ่บัด ถ้าอยากให้งัวเชื่องงัวลึงเราเร็วเร็วก็ลูบหัวมันล่ะพี่น้อง ลูบหัวลูบตัวลูบหยังเกามันพี่น้องให้มันลึงจ้า นี่จ้าเพิ่นก็สิยืนให้เกาติ เดี๋ยวสิเอาไม้กอบเฮ็ดไม้เกาเดะบัด นี่จ้า พื้นที่มันก็เหลือไว้พอได้ล่ามงัวเนาะจ้าพี่น้องหม้องนี้ นอกนั้นก็เฮ็ดนาเนาะจ้า เอ้า คือย่างมาหาคนน้อ จ้า แต่ว่าฝั่งนั้นก็ปลูกหญ้าอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกหญ้าแพงโกลาจ้า นี่จ้า หญ้าแพงโกลาตัดนำก็บ่ทันเด้อค่ะพี่น้องน้อยๆนี่ ตัดนิดเดียวก็ได้ รถหนึ่งละจ้า นี่ค่ะ แพงโกลาเนาะค่ะ อยู่ฝั่งทางมีผาสะแลนดำดำพู้นก็สิเป็นซิกแนลเนาะจ้าที่ปลูกไว้ หลายสายพันธุ์เด้พี่น้อง ไว้ให้งัวเรา ได้กินหญ้าหลายหลายอย่างเนาะจ้า นี่จ้า เอาเพิ่นออกคอกเพิ่นก็ได้แล่นได้บริหารร่างกาย พี่น้องสิได้ใหญ่เร็วเร็วเนาะจ้า บ่เป็นโรคเป็นภัยร่างกายก็แข็งแรงพร้อม นี่อย่ามันถึงกันเด้อ อันนี้เพิ่งได้ลูกแรกเด้อจ้าแม่นี่ ลูกแรกเพิ่นก็เป็นตัวแม่เนาะจ้า สิผสมเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง ถ้าเพิ่นเป็นสัดแล้วเพิ่นสิได้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่บัดนี้ จ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราก็จะมาถ่ายให้ อ่า วิดีโอให้เบิ่ง ถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะจ้า ความเป็นอยู่ชีวิตคนเลี้ยงวัวพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องให้เด้อจ้า